สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชมนกเขาไฟตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นนกเขาไฟตัวผู้นะครับในช่วงเวลากลางวันนะครับตัวผู้จะเป็นตัวฟักไข่นะครับส่วนตัวเมียจะฟักไข่ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงตอนกลางคืนนะครับตัวนี้อยู่ในช่วงระหว่าง อ่ารอสับเปลี่ยนเวรนะครับสับเปลี่ยนเวรกับตัวเมียในการฟักไข่นะครับตัวนี้ก็ ยืนรอคุมเชิงนะครับทำหน้าที่นะครับแต่งตัวเพื่อรออ่าสลับกับตัวเมียกกไข่นะครับซึ่งมีรังอยู่ข้างๆนะครับ ตอนนี้ก็ตัวเมียทำหน้าที่ฟักอยู่นะครับผมก็มาแอบถ่ายนะครับแอบถ่ายอยู่ไกลๆนะครับก็ใช้กล้องซูมนะครับ ตัวผู้จะมีลักษณะเด่นก็คือนะครับขนอ่าลำตัวจะสีเข้มนะครับออกสี อ่าไปทางส้มส้มนวลส้มม่วงๆนะครับส่วนตัวเมียนี่จะมีขนสีเทานะครับ อ่านกเขาแขกกับนกเขาไฟจะมีลักษณะคล้ายกันก็คือคอวงนะครับคอวงอ่าสีดำนะครับของนกเขาไฟเนาะส่วนเขาแขกก็จะมีคอวงหลายแบบนี่ไงครับรังตัวเมียออกไปแล้วนะครับ ตัวเมียออกไปแล้วนะครับนี่ตัวผู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหาเหลี่ยมนะครับ หาเหลี่ยมเพื่อจะบินเข้ามาอ่าฟักไข่แน่ๆนั่นครับบินรอบไปแล้วครับอ้อมไปแล้วนะครับนี่อ้อมมาเข้าฝั่งนี่นะครับ หลังจากที่ตัวเมียเปลี่ยนรังไปตัวผู้ก็อ่าเข้ามาฟักแทนนะครับ ในรังก็จะมีตั้งแต่หนึ่งไข่จนถึงสามไข่นะครับสำหรับนกเขาในธรรมชาตินะครับก็ตัวผู้ตัวเมียจะช่วยกันกกไข่แล้วก็เลี้ยงลูกจนเจริญเติบโตนะครับก็จะมีเวลาเลี้ยงลูกอยู่ในรังประมาณอ่าบ่เกินสิบห้า สิบหกวันนะครับลูกนกก็จะสามารถบินออกจากรังได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกด like กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ